สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้มาน็อกแถวอำเภอปากเกร็ดนะครับ ก็จะเริ่มสตาร์ทที่ อำเภอปากเกร็ดนะครับ เพื่อที่จะไปลง รัตนทิเบศรนะครับ หรือว่าถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้ ก็ จะเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากที่ อำเภอปากเกร็ดนะครับ คือถนนแจ้งวัฒนะ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาเลี้ยวตรง ห้าแยกปากเกร็ดเดิมนะครับ ทุกวันนี้เป็นสี่แยกปากเกร็ด ก็ หลังจากเลี้ยวเข้ามานะครับ เมื่อสักครู่ก็ตรงเข้ามาสู่ ถนนติวานนท์นะครับ เข้าสู่ถนนติวานนท์นะครับ มุ่งหน้าไป เข้าไปตัวอำเภอเมืองนนทบุรีนะครับ ถ้าตรงไปเนี่ยก็ จะเจอกับ สี่แยกแครายนะครับ แต่ว่าในส่วนของการเดินทางในวันนี้หรือว่าครั้งนี้เนี่ยก็จะ เลี้ยวเข้าไปทางถนนสนามบินน้ำ ช่วงนี้เป็นถึงตรงวัดชลประทานนะครับ คือในส่วนของหน่วยงาน ชลประทานเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานที่ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ช่วงนี้ เมื่อสักครู่ทางฝั่งขวามือเนี่ย ก็เป็นของสำนักงานเกี่ยวกับ กรมชลประทาน ส่วนฝั่งซ้ายมือจะเป็นสนามกอล์ฟนะครับ แล้วก็วัด ชลประทานนะครับ รถติดนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ ก็ เป็นช่วงของการทำ ทางรถไฟนะครับ ก็อาจจะ ติดนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ว่าจะติดอะไรมากนะครับ ก็เคลื่อนได้ คือโฟลว์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าติดหนึบ นะครับ ครับสำหรับช่วงผ่านรถติดมาก็ยังอยู่ในถนน ติวานนท์นะครับ ช่วง ระยะทางนะครับ ช่วง จากแคราย มาปากเกร็ดนี่ก็จะประมาณ5กิโลถึง6กิโลเมตรนี่นะฮะไม่ได้ไกลกันมาก แล้วก็ในส่วนของฝั่งทางด้าน ซ้ายมือนะครับของท่านผู้ชมเนี่ยก็จะมีทางแยก ไปถนนสามัคคีนะครับ ถนนสามัคคีเนี่ยก็จะไป ทะลุจนถึงถนนประชาชื่นนะครับ แต่ว่าในส่วนตรงนี้ก็ไม่ได้เลี้ยวไปนะครับ ทางนี้ก็จะตรงเพราะว่าที่ เป้าหมายของการเดินทางที่จะเลี้ยวไปทาง สนามบินน้ำนะครับ ไม่ได้ไปทางถนนสามัคคี ก็เลี้ยวตรงสามแยกสนามบินน้ำนะครับช่วงนี้ ที่เขาเรียกกันนะครับ ซึ่งสามแยกนี้ก็ ถ้าตรงไปเมื่อสักครู่ก็คือไปถึงแครายนะครับ เลี้ยวขวามาก็เป็น สนามบินน้ำกระทรวงพาณิชย์นะครับแล้วก็ถ้าหากว่า อยู่ทางฝั่งขวามือนี่ก็จะมีส่วนราชการที่ มีชื่อนะครับปปช.แล้วก็ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำนักงานอาคารสลากกินแบ่งรัฐบาลนะถ้าใครถูกหวยหรือว่า ถูกลอตเตอรี่ก็จะมาขึ้นเงินที่นี่นะครับหมายถึงว่าถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับถ้าถูก2ตัว3ตัวนี่ก็ ไปขึ้นกับเอเย่นคือว่าขึ้นกับร้านที่เราเขาขายเนี่ยก็ สะดวกสบายเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเสียค่า คือภาษีหรือว่าเปอร์เซ็นต์นะจะ สูงกว่าแต่มาที่นี่ แค่ร้อยละ50 สตางค์เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวก ในส่วนของถนนนี้เป็นถนนนนทบุรี1นะแต่ว่าคนเขาก็ไม่พูดติดปากกันนะครับถนน แถบนี้ก็จะใช้รวบไปเลยนะครับก็จะ หอสนามบินน้ำ ก็เป็นที่รู้กันนะครับจนลืมไปเลยนะครับว่าถนนเส้นนี้ชื่อจริงเต็มๆคือถนนนนทบุรี1นะครับ ถ้าวิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับของถนนเส้นนี้ก็ จะ ไปเจอกับ สี่แยกสนามบินน้ำนะครับ แล้วก็ก่อนจะถึงสนามบินน้ำก็จะมีกระทรวงพาณิชย์นะครับอยู่ทางขวามือ ซึ่งก็จะ ถือว่า ถนนสายนี้หรือว่าเส้นนี้เนี่ยก็ เป็น ส่วนที่ มี สถานที่ราชการสำคัญสำคัญอยู่ถึง3ที่นะครับ ก็จะมีกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ที่เขามา ออกลอตเตอรี่หรือว่าจำหน่ายขายลอตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับซื้อขายลอตเตอรี่กัน แล้วก็สำนักงานปปช.นะครับ สำหรับ ช่วงนี้ก็เลี้ยวทางซ้ายมือนะก็คือเข้าสู่ถนนเลี่ยงเมืองนะครับไม่ได้ตรงไป ฝั่งของ กระทรวงพาณิชย์หรือว่า ไปชนกันกับ สนามบินสี่แยกสนามบินน้ำนะครับก็มาฝั่งถนนเลี่ยงเมือง ทางลัดนะครับเพื่อที่จะไปทางรัตนทิเบศนะครับ หรือว่าไปทางถนนเรวดี อันนี้ก็จะเป็นทางลัดนะครับคือจะมี ระยะทางค่อนข้างจะใกล้คือเราไม่ต้องไปไกล สำหรับถนนเลี่ยงเมืองนี่เมื่อสักครู่เนี่ยครับ ก็จะผ่าน ตัด ระหว่างนะครับ แยกสนามบินน้ำหรือว่าถนนนนทบุรี1เนี่ยนะครับ ก็จะไป ไกลนะครับไกลจนถึงถนน พิบูลสงครามนะครับหรือว่าเข้ากับตัว เมืองนนทบุรีเขตเทศบาลนนทบุรีนะครับแต่ว่าในส่วนของ การเดินทางครั้งนี้นะครับเราก็จะจบตรงที่ แถวถนนรัตนาธิเบศร์นะครับไม่ได้ไปไกลไม่ได้ไปต่อไกลถึงขนาดนั้นนะครับ สำหรับการเดินทาง ถนน จากอำเภอปากเกร็ด มาสนามบินน้ำแล้วก็เลี่ยงเมืองนนท์นะครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ สำคัญนะครับ กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ หาคลิปมาลงให้เรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าจะ อาทิตย์ละคลิปหรือว่า2คลิปก็ จะได้ชมกันต่อเนื่องนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการติดตามรับชม ครับโชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับ